วันนี้
เราจะมา
เราไม่มีที่เปิดไวน์นะครับ แล้วจะกินยังไงในเมื่อเรามีแก้วแล้วทำไงดีเอฟ
ใช้ 3อย่างนี้
DIY ง่ายๆนี่ครับ ที่เปิดไวน์
ไขควง
มีอะไรบ้าง
มีน็อต ครีม ไขควง
ทำไง
ไปดูกันเถอะ
ครับ นี่เอาวางตรงนี้ แล้วให้ลุงหนุ่มหมุนก็ได้ ไอเพชรจับ ไอเพชรจับขวดจับขวด จับขวดก็ได้ จับนะ อุ้ย มองไม่เห็น นี่นะครับ ลำบากจริงๆเลย
กว่าจะได้กิน
ทำไมซื้อไวน์ทำไมไม่ซื้อที่เปิดด้วยเนี่ย นี่นะครับเรียบร้อย
แล้วก็ใช้ครีมหนีบออก
เอา ลองดู ค่อยๆงัด ดึงขึ้นมาครับดึงไหลๆขึ้นมาดึงเอาดึงแบบแนวตั้งเลยดึงแนวตั้ง ค่อยดึง ค่อยค่อยงุบงุบ ใช่ไหม โอ้ โอ้
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้นี่
บะคอนบะเฟือนสักอย่าง
โห ในคลิปอย่ามาง่าย
คีบเหรอ
ปักไปกัน เอาลงแหมเอาลงแหมเอาลงแหม เอาเลยเอาเลย มาแล้วครับมาแล้วโอ้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับต้องใจพลังไหน นี่มา อุปกรณ์ โอ้ยจับนี่ครับสกรู <laughs> แค่นี้ เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับ ให้กินแล้ว แนะนำนะครับ ตอนแรก เอาเป็นสกรูอันเล็กแบบนี้ไม่ work นะครับ ไม่ไหวนะครับ เราจะต้องใช้สกรูใหญ่ที่แบบแทงทะลุไปเลย แบบนี้ไปเลยนะครับ มันถึงจะดึงได้ เชียร์